อืม
เฮ้ย เมื่อกี้บอกอะไร
เมื่อกี้บอกเฮ้ย
เมื่อกี้ถามว่าอะไร
ถามว่ามีวิญญาณอยู่อยู่ที่นี่ไหมตอบเฮ้ย
ในนี้ไม่มี
เออเมื่อกี้เมื่อกี้พูดเลย
ได้ยินป่ะในนี้ไม่มี
เออเออเออได้ยิน
เออ
ได้ยินนะ
แวบๆได้ยินแวบ
นี่ฮะ
ตามตามตามพี่หมวยมาหรือเปล่า เฮ้ยมานี่มันก็บอกมา
ฮะ
ตายแล้ว
เดี๋ยวนะเดี๋ยวก่อน แล้วในนี้ไม่มีใครเป็นคนตอบ ถ้าไม่มีผีอ่ะ
เออ
ใครตอบ ตามพี่หมวยมานะ
ๆวิญญาณเด็กเปล่าใครเปล่า
พี่หมวยยิ่งกลัวอยู่
ใช่วิญญาณเด็กเปล่า
ใช่ ใช่ใช่วิญญาณเด็กที่คิงเคยพูดถึงเปล่า เมื่อกี้มีเสียงเด็กร้อง
เออโอเคใช่ใช่
มีเสียงเด็กร้อง
ใช่เหรอวะ
ใช่ใช่เสียงเด็กร้องเมื่อกี้เนี้ย
เออ พี่หมวยวิญญาณเด็กเหรอ
เหมือนมีวิญญาณเด็กอะคิงบอก
พี่หมวยยิ่งกลัวๆอยู่ยุ่งกับกู